มันต้องเว้นเว้นระยะห่างไง
มันก็ไปสามได้ โอเคนะครับวันนี้ผม จะมารีวิวเซิร์ฟ Hydrogen นะครับในเกม GTA SAN Online ครับเป็นเซิร์ฟแซมนะครับคนเล่นสามสิบบวกนะครับผม ก็วันนี้เราก็อยู่กับ สองตัวร้อยนะครับ ลุงแม็กเฮดดีกับไอโจ
สวัสดีครับ
นะครับผม โอเคนะครับ คนคนที่เข้ามาใหม่ก็ไปขอ whitelist ที่ดิสได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ข้างล่างนะครับผม ก็เซิร์ฟนี้ รับรับหน่วยงานอะอะไรบ้างครับช่าง
อ่ารับหลายหน่วยงานเลยครับ ตำรวจตำรวจหมอช่างรับหมดเลยครับ
ครับเซิร์ฟนี้เป็นแนว roleplay นะครับผมก็มีพวก safe zone นะครับ ทับ spawn point หนึ่งเอ้ยศูนย์ถึงสองเป็นการเลือกจุดเกิดนะครับผม นะครับคนที่เข้ามาใหม่เล่นเล่นได้ทั้ง พี ซี ทั้ง Android นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ข้างล่างนะครับเนี่ยครับคนที่เข้ามาใหม่จะเกิดตรงนี้นะครับตรงตรงตรงนี้เลย แล้วก็เดินเดินมาตรงนี้นะครับกด N นะครับมัน ของเด็กใหม่นะครับถ้ากดรับรับไปอ่ะมันจะได้พิซซ่าห้าน้ำห้านะครับแล้วก็ เออได้ ได้อะไรวะได้เงินเงินประมาณสองพันห้านะครับผม แล้วก็เวลห้าได้เงินห้าพันนะครับผมตอนนี้ผมเวลเก้าเองนะผมยังไม่ถึงนะครับ เวล สิบได้มาสายฟ้านะครับเซิร์ฟนี้ก็ สายฟรีอยู่อยู่ง่ายนะครับ เวลสิบห้าได้มอไซค์ด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ เซิร์ฟนี้เป็นแนวแนว roleplay นะ แบบมี หน่วยงานตำรวจช่างรับหมดนะครับผมสมัครได้ที่ Discord นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูงาน
อ่า
ถูกกฎหมายกันละกันนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูงานสุดฮิตละกันเขาเรียกว่าสุดฮิตหรือเปล่าไม่รู้นะครับ งานขุดหาสมบัตินะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ ขอผบช่างไปส่งนะครับ เออไป ไปหาสมบัติหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดไปตอน ถึงโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุด ทำงานเอ่อขุดสมบัตินะครับผมเนี่ยครับมันจะมีให้กดตัว N นะครับ เออตอนเปิดคลิปว่าผมลืมบอกนะครับว่า เออ เซิร์ฟนี้ครับมีกิจกรรมอยู่นะครับคือกิจกรรมตีซอมบี้นะครับก็ เดี๋ยวผมผมผมจะบอกจุดนะครับท้ายคลิปนะครับผมแล้วก็มี มีงานใหม่นะครับแต่ก่อนมันจะไม่มีเนาะแต่ก่อน มันจะมีแค่งานแบบพวก พวกพวกนี้นะครับแบบพวกเบ basic basic นะครับ มันจะมีงานเลี้ยงวัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเซิร์ฟนี้ก็มีตีอาวุธด้วยนะครับมีตีรถด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ไม่เหมือนใครนะครับผมมี มีแบบ งานดำด้วยนะครับ แบบพวกขนกัญชานะครับ ขนโคเคนนะครับผม แล้วก็จกปูนจกสายไฟนะครับ ก็มีนะครับผมก็เซิร์ฟนี้ก็ ระบบดีนะครับ แต่ถ้าคนเล่นในโทรศัพท์นะครับ ย้ำนะครับผม ถ้าหลุดบ่อยนะครับ มันเป็นเพราะระบบนะครับ ในโทรศัพท์มันจะเด้งบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ เคยลองมาแล้วครับ เด้งบ่อยนะ เดี๋ยว ผม ผมจะพาไปจุด จุดตัดไม้แล้วกัน โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงจุด เอ่อ เลี้ยงวัวนะครับ ถ้าเกิดทุกคนแบบอยากเลี้ยงวัวนะครับ ก็กด กดทับทับนะครับ ทับคาวนะครับผม มันจะขึ้นมาแล้วครับ แบบเริ่มเลี้ยงวัว
E O W
วัว วัวซื้อได้สามตัวนะครับผม ถ้า ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เราก็ทับคาวแล้วก็นะครับ ทับคาวแล้วก็จับวัวนะครับ จับได้นะครับผม ถ้าคุณเลี้ยงวัวนะครับ มันจะมีหญ้าให้คุณแค่สิบอันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปจุดตัดหญ้านะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง เอ่อ จุดตัดหญ้าแล้วครับ อยู่ ใกล้ๆกันนะครับ จุด
เอามันต้องมันต้องเว้นเว้นระยะห่างไง
มันก็ไปสามได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จุดตัดหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกันนะครับผม แล้วเราก็ตัดหญ้านะครับ เราจะได้หญ้าแล้วก็เอาไปให้วัวนะครับ วัว วัวจะได้ไม่ตายนะครับ ถ้าเกิดวัวคุณหิวนะครับ ฝั่งข้อความข้างบนบนซ้ายนะครับ มันจะขึ้นนะครับผม ให้คุณเอาอาหารให้วัวด้วยนะครับ ถ้าเกิดวัวบั๊กหรือมีปัญหาก็ทำใจนะครับผม เซิร์ฟบั๊กอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่เซิร์ฟเราก็ระบบดีนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด ตัดไปตอนที่ผมเอ่อไปงานนะครับ
อ่า
ไป ไป งาน ตัดเหล็กนะครับ เป็นงานถูกกฎหมายนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปนะครับผม
ทำไมไม่บอกว่าแบบว่าเลี้ยงวัวแบบห้ามเลี้ยงใกล้ๆกันอ่ะถ้าจะถ้าจะจับมันเดี๋ยวมันควบสาบเลย
ครับ <laughs> ทำไมวะ
ห้ามเลี้ยงใกล้
ออกรถมาไอ้เฮียโจออกรถมา
ๆไม่ได้
มานี่โจไอ้เฮีย ไม่ยอมขึ้นรถกู ตอนนี้เราก็มาถึงจุดตัดเหล็กแล้วนะครับผม ผมว่าไออาชีพตัดเหล็กนะครับ น่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะสุดนะครับ ได้ประมาณสามสิบเนาะนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้ดูนะ ตัดไวนะครับ แต่ว่า เหล็กเอาไว้คราฟอาวุธนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องอาวุธคราฟอะไรท้ายคลิปนะครับ คลิปนี้ถ้ายาวขออภัยด้วยนะครับ นะครับ บน บน บนซ้ายนะครับ มันจะบอกว่าคุณได้เหล็ก แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นะครับ นี่คืออาชีพที่ได้ เออแบบ อี เอ็กซ์ พี เยอะสุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนก็ตอนนี้เราก็มาถึงจุดขายกระเป๋าแล้วครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ไอโจครับเป็นคนอธิบายนะครับผมท่านโจของเรานั่นเองครับ
นะครับมันก็จะมีสองหมื่นห้าหมื่นนะครับหาเงินแป๊บเดียวเองเลี้ยงวัวก็ได้หมื่นทีละ หมื่นห้า
เนี่ยครับ อันนี้คือ
แป๊บเดียวเองนะ
อันนี้คือความจุนะครับ
ที่ใครจะเข้าไปบางทีผมก็จะถ้าผมเห็นเด็กใหม่บางทีผมอาจจะให้เงินด้วยนะ
นี่ครับชื่อนี้นะครับถ้าใครเจอก็อย่าลืมไปกระทืบด้วยนะครับน้องๆ เพื่อพี่นะครับแค่ไม่ใช่นะครับผมพูดเล่นเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปไหนครับ คุณคุณโจ
ไปเลเบลครับ
ครับ
ไปเลเบล
เลเบลเซิร์ฟนี้สวยมากนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะตัดไปนะครับตอนถึงเลเบลนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเลเบลแล้วครับผมนี่ครับเลเบลก็สวยมากนะ อันมาเริ่มเทิมเลยนะครับ เลเลเบลอันครับ จี พี เอส มาได้เลยนะเนี่ยสถานที่ทั่วไปนะครับเลเบลพื้นที่ไร้กฎหมายนะครับเดี๋ยว อันนี้คือ ร้านขายอุปกรณ์ผิดกฎหมายนะครับก็จะมีผ้าห่อศพนะครับใช้เงินแดงนะ เงินแดงก็หาได้จากงานดำนะครับคืองานดำซ่อนจุดนะครับไปดูคำใบ้ได้นะหรือ หาซื้อในเกมก็ได้นะครับแล้วก็ถุงมือนะครับถุงมือเอาไว้จกปูนนะครับผมถ้าไม่มีคุณจะจกไม่ได้เนาะ แล้วก็อันอันนี้คือจุด craft ตู้เซฟนะครับผมกดกดไม่ได้นะผม craft ไปแล้วนะครับใช้ พวกเหล็กพวกไม้นะครับ แล้วก็ น่าจะ ใช้ใช้เหล็กยี่สิบไม้ยี่สิบนะที่ผมจำได้นะครับได้นะครับอันนี้คือแฟชั่นไม่ซ่อนจุดนะครับมี ปีกติดหลังนะครับคือปีกปีกไฟนะครับเท่มากเลยนะครับผม แล้วก็ โลมาติดหลังนะครับของแรนะครับผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับของแล้วก็ไม้เบสบอลไฟนะครับ อันนี้เป็นแค่ skin นะครับผมที่แบบ เออมันมันเอาไว้ตกแต่งเฉยๆนะแต่ถ้าคุณไม่มีไม้ไม้เบสบอลคุณก็จะ ใช้ไม่ได้นะครับผมก็ ใช้ประมาณนี้นะครับครับแฟชั่นเนาะ แนะนำให้ครับอันนี้นะครับสวยดีนะครับผมอันนี้เป็นตู้เซฟนะครับ ถ้าใครยังไม่ครับตู้เซฟอ่ะมันจะกด N ไม่ได้นะครับผม นะครับคลังเก็บของนะครับมีแบบเหล็ก มีเหล็กมีเงินแดงมีใบกัญชาอันนี้คือของผมนะครับที่ผมเก็บไว้นะตามมาดูที่ครับอาวุธนะครับที่ผมบอกว่าพวกพวกเหล็กพวกไม้มาเอามาคราฟได้นะครับผม นะครับ นี่นะครับ อันอันนี้คือคุณต้องกดดูวัตถุดิบนะครับมันจะขึ้นมา เนี่ยครับ ข้างบนเลยนะครับมัน มีสนับมือไม้สนุกไม้เบสพั่วแล้วก็ไม้กอล์ฟนะครับ ตอนนี้ก็ มีของเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเอ่อทางด้านของคาตานะนะครับผมที่เข้ามาใหม่เนาะ ซ่อนจุดนะครับ แล้วก็ กิจกรรม ตีซอมบี้นะครับ ที่เอ่อผมบอกว่าจะพาไปดูท้ายๆคลิปนะครับ ก็นี่ครับของตี อาวุธมีพวกนี้นะครับ ประมาณปูน ปูนเหล็กนี่ไออันที่เขียนว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือโอกาสการติดนะครับ ผมก็ แนะนำให้คราฟไม้เบสบอลนะครับ ดีดีดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันตีรัวอยู่นะครับ ผมก็ ใช้เงินแดงใช้ปูนใช้ท่อนไม้ใช้เหล็กประมาณนี้นะครับ ผม เดี๋ยวจุดต่อไปผมจะพาไปดูเออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดเออ
ที่ตีซอมบี้
ใช่ครับที่ตีซอมบี้ครับ ถูกต้องครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดตีซอมบี้นะครับผมต้องมีอาวุธด้วยนะแต่ผมไม่มีอ่ะไม่เป็นไรหรอก นะ <laughs> ครับ น่ะจุดตีซอมบี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นค่ายทหารนะครับ ค่ายทหารเก่านะครับ มันจะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูนะครับ มันจะ drop ของอยู่นะครับ มันสุ่ม drop ของนะครับ เอาไว้ตีอาวุธนะครับผม ตีอาวุธในอนาคตนะครับ ตอนนี้ยังตีไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ผบ.ช่างตีให้ดูนะครับ เนี่ยครับ นะครับ มันก็ ซอมบี้ถือคาตานะด้วยนะครับ ถ้าทุกคนมาเล่นก็สามารถมาฟาร์มแล้วก็มาร่วมสนุกกิจกรรมได้นะครับ ตรงสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลอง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 หมัดเอฟให้ดู ซอมบี้ก็ถ้าคุณไม่มีอาวุธคุณก็ตีตายอยู่นะผมว่า วิเฮียแม่ โอเคนะครับ นี่ครับซอมบี้ก็ตีตายง่ายอยู่เนาะไม่ได้ตายยากนะครับผม ก็ เอ้าทำไมซอมบี้ตีแล้วไม่ได้ของอ่ะ ลุงลุงทำทำไมซอมบี้ตีแล้วไม่ได้ของอ่ะ โหลไอโจไอโจ
มันจะสุ่มดอกครับสรุป
อ๋อมันจะสุ่ม drop ใช่ไหมครับโอเคนะ
สุ่มดอก
ก็เดี๋ยวผมตีให้ดูอีกตัวนะครับ ว่ามันมันจะ drop หรือเปล่านะครับเฮ้ยลุงลุงลุงอย่า อย่าอย่าอย่าตีผมลุง โอเคครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับ ว่าจะ drop ไหมครับ ไม่ drop ว่ะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ต้องใช้น่าจะใช้มีดนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไป ดู งานผิดกฎหมาย ดีดีไหมวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะจะพาไปดูอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูราคา ตลาดนะครับ ว่า เออมันมันมันราคาเท่าไหร่นะครับ แบบราคาของในตลาดนะครับผม ราคาของคงที่ครับ อยู่อยู่ประมาณที่เดิมอะอยู่เป็นปีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ถึงถึงตลาดเลยนะครับ ครับผมก็ นี่นะครับ มันก็ จะเป็นประมาณนี้นะ ตลาดกลางกด เอ็น เพื่อขายแร่นะครับ เนี่ย มันจะมีแร่นะครับ ที่ผมบอกไปเลยครับ แร่พวกนี้ครับ ถ้าคุณฟาร์มมานะครับ ได้เนาะ แล้วก็ส้มนะครับ ส้มได้สี่ห้า ใช่ไหมผมไปเก็บอะไรมา ส้มหรือแอปเปิ้ลไม่รู้ นะครับ ขายสมบัติ ก็อันนี้ที่เห็นเงินผมเด้งเยอะๆมันเป็นเงินที่ผมดองไว้นะครับ ผมก็ ไม่ใช่ มันเป็นของที่ผมดองไว้นะ นี่นะครับ ของราคา มันราคามันไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะ มันคงที่นะครับผม ก็ หญ้าก็ขายได้สามห้า แล้วก็ไก่ ไก่ขายได้เจ็ดสิบนะครับ ไก่มันก็จะทำงานหน่อยเนาะ ก็อันนี้ก็มีจุดขายแอปเปิลนะครับ ที่ผมไปเก็บมาเมื่อกี้เนาะ ได้ลูกละสี่ห้านะครับ แล้วก็อันนี้ ขายปลาทะเล ขายไข่ปลาทะเลต้องต้องต้องใช้เบ็ดไหมลุง
นะ
ไข่ปลาทะเลต้องใช้เบ็ดไหม เบ็ดเบ็ด
ครับใช้เหยื่อด้วยขาย
โอเคครับ
ขายในร้านค้าครับ
ขายในร้านค้านะครับ เดี๋ยวพวกคุณก็ไปหาร้านค้าเอาละกัน อันนี้ก็ขายวัวนะครับ ราคาเจ็ดสิบเนาะ นี้ ท่อนสูงนะครับ ก็คือไม้นะครับ ราคาเจ็ดสิบเหมือนกันเนาะ ไม้ที่ผมพาไป อ่า อันนั้นนะพาไปตัดอ่ะ พาไปดูจุดอ่ะ เดี๋ยว
มา
ก็ ผมผมว่าน่าจะ ยังไม่ปิดคลิปนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปจกปูนกันนะครับ กับผบช่างนะครับ มาดูว่าตำรวจเซิร์ฟนี้ฝีมือจะแค่ไหนนะครับ
อ่ะคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวปูนคลิปหน้าเลย
ฮะ
ที่สองเลยครับ
อ๋อ โอเคครับ
ที่สองเลย
ถ้าถ้าใครอยากดูผมจกปูน กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงห้าร้อยไลค์พอกดเนาะแบบงานดำนะครับ กดไลค์ให้ถึงห้าร้อยไลค์นะครับ กูรู้ไม่ถึงแน่นอนในที่ ถ้าถึงห้าร้อยไลค์กูจะทำคลิปกวนตีนตำรวจให้ดูนะ คนดูแล้วก็ กวนตีนนายก กวนตีนตำรวจกับนายกนะครับ แล้วก็เออ จกปูนนะ สัญญานะครับผม ถ้าถึงห้าร้อยไลค์นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพี่กันด้วยนะครับ น้องๆก็ วันนี้ ไปแล้วครับ See you again.